ทำตาม 6 ขั้นตอนนี้ได้ประหยัดไปเป็นพันเลยครับ ปัญหาฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับ หลายคนก็มีวิธีแก้กันง่ายๆ คือจ่ายตังค์นะ จะซื้อฮาร์ดดิสก์ซื้อ SSD หรือว่าซื้อ external เพิ่มนั่นเองครับ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ ง่ายแสนง่ายนะครับ กับ 6 วิธีลบไฟล์ขยะใน 5 นาทีนะครับทำได้ตามนี้นะครับ เครื่องคุณจะมีพื้นที่ว่างขึ้นมาอีกหลายกิกะไบต์เลยทีเดียว ก่อนอื่นมาดู storage นะครับที่มีอยู่ในเครื่องของ AdminKor ก่อนนะฮะความจุอยู่ที่1เทราไบต์ตอนนี้นะครับใช้ไปแล้ว 786 กิกะไบต์นะฮะ เหลือแค่เพียง 144 กิกะไบต์ เรามาดูกันนะครับว่าถ้าจะให้พื้นที่มันเหลือมากขึ้นกว่านี้นะฮะ เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ มาที่ขั้นตอนแรกนะครับ ลบด้วย Storage Sense นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มกันตั้งแต่นะครับ คลิกซ้ายในโลโก้ของ Windows แล้วเลือกที่ Setting ครับ เข้าไปที่ System จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ Storage ฮะ ก็จะมีให้เห็นเลยว่ามีสิ่งต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ ในระบบในส่วนของที่คุณจะเข้าไปลบได้นะครับ ชัดเจนเลยคือจะมีในส่วนของ temporary file นะตรงนี้จะเป็นไฟล์ที่ระบบโปรแกรมและอื่นๆนะครับทำงานแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยเยอะถึง 2.74 กิกะไบต์เลยทีเดียวนะดับเบิลคลิกเข้าไป เห็นไหมฮะมันจะแจ้งว่าพื้นที่เนี่ยมันจะถูกใช้ในการทำอะไรบ้างนะครับ เป็นไฟล์พวกคุกกี้นะครับ เป็นไฟล์ Copy แล้วก็ไฟล์ Install ต่างๆ ของระบบนะคุณสามารถกดเลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณจะลบอะไรบ้าง ให้เลือกลบเฉพาะบางส่วนที่คุณมั่นใจนะครับ ตัวไหนไม่มั่นใจไม่ต้องไปลบมันนะ คุณก็กด remove file ได้เลยนะครับ มาต่อกับวิธีที่ 2 นะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่า Disk Clean Up นะครับ ให้คุณกด Windows แล้วก็ E แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ This PC ครับ ตัวระบบของคุณจะเป็น Drive C อยู่เสมอนะครับ ให้คุณคลิกขวา เราเลือก Property จากนั้นจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณเลือกไปที่ Disk Clean Up ครับ ระบบจะทำการตรวจเช็คนะครับ สิ่งต่างๆ เอาไว้ให้นะฮะก็จะมีไฟล์ต่างๆ อยู่มากมายเลยทีเดียว ให้คุณเลือกนะครับ ในส่วนของที่คุณต้องการจะลบไปนะฮะพอเลือกได้แล้วนะครับ ก็ทำการลบไฟล์นะ clean up system file แบบนี้นะฮะมันก็จะทำการลบนะครับด้วยวิธี disk clean up นี่เองนะฮะ มาถึงข้อที่ 3 ครับ อันนี้ง่ายมากๆเลย ใครก็ทำได้นะครับ คุณจะต้องเข้าไปดูที่ Recycle Bin นั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปลบใน Recycle Bin นะครับ เรามารู้กันก่อนนะว่าทำไมไฟล์มันถึงเข้าไปอยู่ใน Recycle Bin ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการลบ 2 แบบนั่นเอง แบบแรกนะครับ ถ้าคุณลบด้วยวิธีการกดปุ่ม delete มันจะไปอยู่ที่นี่ นะครับ เห็นไหมฮะ เราใช้ไฟล์ที่เขียนว่า SAM1 นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของ SAM2 แต่ครั้งนี้แอดมินก็ใช้วิธีการกด Shift แล้วก็ delete นะครับปั๊บมันจะถามอีกทีหนึ่งว่าคุณต้องการจะลบไฟล์นี้ถาวรหรือไม่นะครับ ถ้าเรากด yes ไป แล้วเราเข้าไปดูใน Recycle Bin ไม่อยู่แล้วนะครับ ไฟล์ก็หายไปเลยนะครับสำหรับ SAM 2นะเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ใน Recycle Bin มันจะเก็บทุกอย่างที่คุณกด delete เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่พื้นที่มันเต็มเนี่ยคุณเข้าไปดูใน Recycle Bin นะฮะมันจะอยู่ในนั้นเต็มเลยให้คุณเคลียร์จากตรงนั้นแบบวิธีนะที่แอดมินก็จะแนะนำต่อไปนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับไปที่ไอคอนที่เขียนว่า Recycle Bin ครับคลิกขวานะฮะจากนั้นกด Empty Recycle Bin แบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยก็คือเคลียร์พื้นที่ออกไปใน Recycle Bin ทั้งหมดนะฮะก็กดลบไปมันถามว่ามันจะมีไฟล์อยู่ในเนี้ยจำนวน3 item นะครับคุณต้องการจะลบมันไหมก็กด yes ไปครับเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ไปสู่ขั้นตอนที่4กันดีกว่าครับมาถึงข้อที่4กันแล้วนะครับข้อนี้ง่ายนิดเดียวนะครับในการลบไฟล์ temporary จาก Windows โดยตรงนะฮะเข้าไปที่ Run ก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับแล้วก็กดโอเคจะเห็นได้ว่าไฟล์ temp ต่างๆเนี่ยมีมาเพียบเลยนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยรวมๆกันเนี่ยหลายกิกะไบต์เลยนะวิธีการนะครับก็แค่เลือกทั้งหมด Ctrl A ไปนะครับจากนั้นกด delete ครับ มันบอกว่าคุณจะต้องการลบไฟล์จากโฟลเดอร์นี้จริงๆหรือเปล่านะฮะบอกว่า continue ไปเลยถือว่าง่ายๆเลยก็ลดไปอีกหลายกิกะไบต์เลยนะครับถ้าคนใช้งานมานานครับมาถึงข้อที่5กันแล้วนะครับสำหรับข้อนี้นะครับไม่ใช่ไฟล์ temp ที่เกิดจาก Windows หรือว่าโปรแกรมที่เราใช้งานเพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการใช้งานของเราเองนะครับใครที่มีไฟล์ซ้ำๆเยอะโดยเฉพาะไฟล์ภาพนั่นก็ทำให้คุณเปลืองพื้นที่ของ SSD แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ไปมากเลยทีเดียวนะฮะคุณจะไปจัดการกับไฟล์ซ้ำๆต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับมีโปรแกรมมากมายให้คุณใช้นะฮะแต่ว่าโปรแกรมที่แอดมินก็เลือกใช้เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Duplicate Cleaner Pro นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาทดลองใช้ได้15วันเลยทีเดียวครับส่วนหน้าโปรแกรมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วมันจะมีให้เลือกเลยว่าคุณจะเช็คในส่วนของโฟลเดอร์ไหนนะครับถ้าหลักๆเนี่ยของแอดมินก็เองนะครับเลือกที่โฟลเดอร์ Picture ก็เข้าไปเช็คในนี้ได้เลยนะครับอ่ะเราคลิก Start Scan ได้ทันทีครับเมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับมันจะบอกว่ามีไฟล์ที่ซ้ำๆกันเนี่ยมันมีไฟล์อะไรบ้างคุณก็สามารถเลือกไฟล์ที่ไม่ต้องการนะครับหรือว่ามันซ้ำกันอยู่เนี่ยนะฮะลบออกไปได้นะครับแบบนี้ แล้วก็กดไฟล์ removal แบบนี้ได้เลยครับวิธีการค่อนข้างจะง่ายนะครับเพียงแต่ว่าให้คุณเช็คสักนิดหนึ่งนะครับว่าไฟล์ที่ซ้ำเหล่านั้นไม่ได้ซ้ำกันเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะครับคุณจะต้องดูว่ามันซ้ำกันทุกอย่างนะแล้วคุณจะต้องเลือกอันใดอันหนึ่งที่เก็บเอาไว้แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งไปลบมันนะครับเช็คด้วย manual อีกทีแล้วก็จึงค่อยลบนะฮะจะปลอดภัยกับการใช้งานของคุณมากที่สุดครับมาถึงการลบไฟล์ขยะข้อสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นข้อ6นั่นเองข้อนี้นะฮะหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้สำคัญแต่ตามจริงแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนั่นคือการ remove โปรแกรมนั่นเองนะครับบางทีโปรแกรมก็ซ้ำกันบางทีโปรแกรมก็หมดอายุหรือว่าบางโปรแกรมเนี่ยปีหนึ่งหรือ2ปีถึงจะใช้ทีนะฮะหรือว่าบางเกมเนี่ยคุณไม่เคยแตะมันเลยวิธีการง่ายๆก็คือการ uninstall โปรแกรมหรือว่า remove โปรแกรมนั่นเองขั้นแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ จากนั้นนะครับในหัวข้อโปรแกรมให้เลือก Uninstall โปรแกรมนะครับ แล้วเลือกโปรแกรมที่คุณไม่ต้องการใช้ออกนะครับ หรือว่าบางโปรแกรมเนี่ยหรือว่าเกมนะครับ สังเกตได้ว่าบางโปรแกรมหรือว่าบางเกมนะครับใช้พื้นที่หลายสิบกิกเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าบางตัวก็เป็นหลักร้อยเมกะไบต์นะครับ ถ้ารวมๆกันเนี่ยหลายๆตัวมันกลายเป็นกิกะไบต์ได้เลยนะ อันนี้ใช้พื้นที่สิ้นเปลืองมาก เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการนะครับ คุณก็เลือกโปรแกรมที่คุณไม่ได้ใช้นะครับ เลือกที่โปรแกรมแล้วก็เลือก uninstall ครับ กด yes ครับ นะมันจะถามว่าคุณจะให้ลบทั้งหมดเลยไหมที่เกี่ยวข้องกับตัวโปรแกรมนี้ก็กด yes ไปครับ เท่านี้เองนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกคือถ้าหลาย ๆ โปรแกรมรวมๆกันมันเยอะ คุณก็ค่อยๆทยอยลบไปทีละโปรแกรมที่คุณไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แนะนำเลยครับ และหลังจากที่เราทำไปทั้ง 6 ขั้นตอนแล้วนะครับ เรามาดูผลที่ได้กันดีกว่านะครับ จากเดิมนะฮะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 144 กิกะไบต์นะที่แอดมินก็ให้ดูตอนแรกนะ ตอนนี้ความจุเนี่ยที่เป็น Free Space เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาถึง 150 กิกะไบต์นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราได้พื้นที่คืนมาถึง 6 กิกะไบต์เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วการเคลียร์พื้นที่ต่างๆพวกนี้มันถือว่าทำได้ง่ายนะครับ แล้วคุณก็ทำเองได้ด้วยนะ อันนี้คือผลที่มันได้ขึ้นมานี่เองครับ รวมไปถึงยังประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณด้วย ยังไม่ต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ยังไม่ต้องไปซื้อ SSD อะไรมาเพิ่มนะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆ ให้คุณไปลองทำกันดูนะครับ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินกอนแล้วก็ Channel NBS ด้วยครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ